บทที่ 109 มหาจักรพรรดิ เมื่อถึงเวลานั้นเธอจะรู้ด้วยตัวเองในทุกภพชาติของการไปเกิดนับจากนี้ เธอจะระลึกรู้จากเบื้องลึกในจิตวิญญาณของเธออยู่เสมอว่าเธอจะต้องกลับมาอีกครั้ง และเมื่อเธอได้ไปเกิดในช่วงเวลานั้นแล้ว เธอจงสังเกตสัญลักษณ์ต่างๆที่มักจะมาปรากฏกับเธอ บางครั้งมันอาจจะเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมา จนเธอต้องแปลกใจ บางครั้งอาจจะมีการยืนยันจากผู้อื่นที่ไม่น่าจะรู้เรื่องราวนี้ของเธอ ซึ่งมีแต่เธอเท่านั้นที่รู้ บางครั้งเขาอาจจะถามเธอว่ามันหมายความว่าอย่างไร ที่จริงเธอรู้ความหมายนั้นดี รู้ว่าเธอต้องมาทำอะไร ซึ่งจะมีการย้ำเตือนให้เธอแน่ใจว่าเธอคือใคร และที่สำคัญ เธอจะได้รับคำเชิญจากอชิตา เขาจะเป็นผู้ส่งคำเชิญนี้ออกไปทั่วโลก เมื่อไหร่ที่เธอรู้สึกถึงอะไรบางอย่างต่อคำเชิญนั้น ขอให้เธอจงซื่อสัตย์ต่อความรู้สึก จงไปตามคำเชิญนั้น อย่าได้ลังเล เธอจงรู้ไว้เถิด ไม่ว่าเธอกำลังอยู่ที่ไหนในโลก คำเชิญของเขาจะถูกส่งตรงไปถึงเธออย่างแน่นอน มันจะถูกส่งไปซ้ำแล้วซ้ำอีก จนเธอต้องแปลกใจ พระพุทธเจ้าอธิบายเสริม ข้าแต่เจ้าแห่งพุทธะ แล้วข้าจะสามารถทำสิ่งใดได้ ในเมื่อข้าเป็นเพียงสตรี นางนันทมารดาถาม ดูก่อนมหาโพธิสัตว์สตรีทั้งหลาย ถึงแม้ว่ายุคสมัยนี้ เธอจะไม่สามารถปฏิบัติกิจได้อย่างภิกษุที่เป็นบุรุษ เหตุเพราะเธอไม่สามารถออกเดินทางรอนแรมตามลำพังได้ เธอไม่สามารถครองเพียงผ้าสองผืน ถือบาตรหนึ่งใบ ค่ำไหนนอนนั่นได้ แต่ในยุคแห่งความเสื่อมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้น จะกลับกัน สตรีจะกลายเป็นผู้มีบทบาทสำคัญ เธอทั้งหลายจะเป็นผู้ริเริ่ม ก่อตั้งสถาบันศาสตร์ แห่งการเป็นพุทธะที่ทรงประสิทธิภาพสูงสุด และสามารถนำพาผู้คนให้เข้าสู่การเป็นพุทธะได้อย่างมากมาย ผ่านเครื่องกลที่ไร้รูป เธอจะก้าวข้ามข้อจำกัดทั้งหมดด้วยเครื่องกลเหล่านั้น ช่วงเวลานั้น เธอจะเป็นเหมือนดังราชินีที่นำกองทัพธรรมเข้าสู่สมรภูมิ เธอจะเป็นดังวีรสตรี ผู้กอบกู้สถานการณ์ให้คนทั้งโลกได้เจริญในธรรม ข้าแต่พระพุทธเจ้า แล้วภิกษุอย่างพวกข้าล่ะ จะมีสถานภาพเป็นเช่นไร ข้ายังคงเป็นภิกษุอย่างที่ข้าเป็นอยู่นี้อีกหรือไม่ พระอุปติสสะถาม เป็นหรือไม่เป็นไม่ใช่สาระสำคัญ ความหมายของคำว่าภิกษุของฉัน คือเธอจะต้องทำทุกวิธีทาง ให้ผู้คนสามารถเข้าถึงการเป็นพุทธะ ไม่ว่าเธอจะทำด้วยวิธีการไหน จะด้วยการพูด การเขียน หรือการแสดงออกให้เป็นแบบอย่าง หากผลลัพธ์ปลายทาง คือสามารถทำให้ทุกคนค้นพบการเป็นพุทธะ หรือวิญญาณพระเจ้าที่อยู่ในตน โดยตัวเธอไม่ได้คำนึงถึงเรื่องปากท้อง ไม่คำนึงถึงสถานะทั้งอดีต ปัจจุบันและอนาคต ฉันก็จะถือว่าเธอคือภิกษุ หากดวงจิตของเธอไปเกิดเป็นชนชาติอื่นอันไกลโพ้น เธออาจจะมีสถานภาพเป็นอย่างอื่น ตามขนบจารีตของชนชาตินั้นๆ แต่ในห้วงคำหนึ่งที่ปรากฏให้เธอได้สัมพันธ์กับจิตพระเจ้าในตัวเธอ เธอสามารถสื่อสารกับพุทธะในตัวเธอ และเธอมีความปรารถนาที่จะบอกเรื่องราวนี้กับทุกคน เธอก็จะยังเป็นภิกษุในสายตาของฉัน ในทางกลับกัน หากเธออยู่ในคราบของภิกษุ แต่เธอไม่ได้ปฏิบัติกิจเหล่านี้ ฉันจะไม่ถือว่าเธอคือภิกษุ พระพุทธเจ้าตอบ ในช่วงเวลาแห่งการเดินทาง ผ่านภพชาตินับจากนี้เป็นต้นไป สิ่งที่เธอต้องทำคือ การไปเกิดเพื่อสั่งสมพรสวรรค์ประจำตัวให้มากที่สุด มันจะเปรียบเสมือนอาวุธประจำกาย ที่เธอจะต้องนำติดตัวไปใช้ในอนาคต ซึ่งแต่ละคนจะมีหน้าที่และทักษะที่ไม่เหมือนกัน เธอจะต้องไปประสานให้เป็นเนื้อเดียวกัน เพื่อทำให้เกิดพลานุภาพสูงสุด เธอทั้งหมดคือมหาจักรพรรดิ เธอทั้งหมดคือมหาโพธิสัตว์ที่จะไปอุบัติขึ้น ถึงแม้เธอจะมีกันเป็นพันคน แต่เธอจะมีหัวใจดวงเดียวกัน นั่นคือหัวใจของอริยเมตไตร เราจะรู้ได้อย่างไรว่า เวลาไหนคือช่วงที่มหาโพธิสัตว์จะไปอุบัติขึ้น พระกิมพิละถาม การอุบัติของพวกเธอในเวลานั้น จะไม่เรียกว่าโพธิสัตว์อีกแล้ว เพราะพวกเธอจะเป็นมหาบุรุษที่มีจำนวนมากที่สุดในประวัติศาสตร์โลก และเมื่อมหาบุรุษรวมตัวกันได้สมบูรณ์แล้ว พวกเธอจะถูกขนานนามใหม่ว่า มหาจักรพรรดิ สิ่งที่เธอต้องทำประการแรกคือ เธอจงตามหาอชิตะให้เจอ เมื่อไหร่ที่เธอเจอเขา เธอก็จะได้พบเพื่อนของเธอ ประการที่สอง เธอจงระลึกให้ได้ว่า เธอคือใคร ระลึกให้ได้ว่าเธอคืออมิตาภพุทธ เธอคือจิตวิญญาณของพระเจ้าที่สว่างไสวเป็นอนันต์ ประการที่3 เธอต้องนำคุณสมบัติของความเป็นพระเจ้าของเธอนั้นออกมาแสดง ทุกคนจะมีธรรมพิเศษที่แตกต่างกัน เพื่อที่จะเติมเต็มซึ่งกันและกัน เธอจงเอาทักษะที่ต่างกันนั้นมาส่งเสริมกัน ไม่เอามาดูแคลนกัน เพราะถึงแม้ว่าบางคนจะมีบทบาทที่ไม่สำคัญในสายตาของคนทั่วไป แต่สำหรับมหาจักรพรรดิจะไม่สามารถขาดใครได้ แม้สักคนเดียว ประการสุดท้าย เธอจงระลึกให้ได้ว่า เธอเคยตั้งเจตจำนงเอาไว้อย่างไร เธออาจระลึกได้เอง หรือระลึกได้จากที่เธอเจอกับอชิตะ แต่ทันทีที่เธอรับรู้ถึงเจตจำนงของเธอ จิตวิญญาณของเธอจะแสดงสัญญาณออกมา เพื่อยืนยันในการรับรู้นั้น เธอจงสังเกตมันให้ดี มันจะเป็นการแสดงออกทางความรู้สึกที่ทำให้เธอต้องแปลกใจ เธอจะรู้สึกดีใจ เหมือนได้สิ้นสุดการเดินทางอันแสนยาวไกล เธอจะรู้สึกเหมือนการเฉลิมฉลอง รู้สึกถึงความปรารถนาที่จะสร้างสรรค์สังคมแห่งพุทธะ สังคมบริบูรณ์ธรรม สังคมที่จะเป็นดั่งแดนสุขาวดี ดินแดนฟ้าสีทอง อันเป็นจุดเริ่มต้นของอารยธรรม แห่งความเมตตา หลังจากที่ภาคเพียร ผ่านภพผ่านชาติ ผ่านความเจ็บปวดมาอย่างยาวนานข้าแต่พุทธเจ้า เราจะทำให้เรื่องราวการอุบัติขึ้นของมหาโพธิสัตว์นี้ สืบทอดไปจนถึงเวลานั้นได้อย่างไรเจ้าคะ นางอุบลวรรณาถาม ขอให้พวกเธอนำข้อความนี้ไปใช้เป็นคำบริกรรมสืบต่อไป ข้อที่1 ขอให้ระลึกถึงการเป็นจิตพุทธะที่เป็นอนันต์ หรือจิตอมิตาภพุทธไว้เสมอ เพราะสิ่งนี้คือประตูที่จะพามนุษย์ทุกคนไปสู่สัจธรรมสูงสุด โดยผลลัพธ์หลังการเป็นจิตพุทธะนี้จะปรากฏออกมาเป็นลำดับที่2 คือทุกคนจะเกิดสภาวะการรู้ธรรม ทุกคนจะประจักษ์ในสัจธรรมด้วยตนเอง และเมื่อเกิดการประจักษ์แจ้งแล้ว ทุกคนจะนำคุณสมบัตินั้นไปสู่ข้อที่3 คือพวกเธอจะสร้างสังคมที่อุดมไปด้วยธรรม สังคมที่เป็นดั่งดินแดนพุทธมารดา แดนพุทธเกษตร เป็นสังคมที่มนุษย์ทุกผู้ทุกนาม บรรลุสัจธรรมสูงสุด สังคมที่มีแต่สันติสุข และเป็นอิสระ โดยให้เธอกล่าวสั้นๆว่า จงเป็นจิตอันประเสริฐดังพุทโธ จงแสดงออกอันประเสริฐดังธัมโม จงสร้างสรรค์สิ่งประเสริฐดังสังโฆ พระพุทธเจ้าตอบ ดูก่อนมหาโพธิสัตว์ทั้งหลาย ขอให้กล่าวคำปวารณานี้ พร้อมกันณบัดนี้เถิด พระพุทธเจ้าพูด พร้อมกับยกมือขึ้นประนม จากนั้นทุกคนก็ยกมือประนมตาม ข้าขอรำลึกถึงมหาอมิตาภพุทธ อันเป็นต้นทานแห่งความประเสริฐ3ประการ อันได้แก่ การตระหนักรู้ในจิตอันเป็นพุทธะ การเข้าใจความเป็นจริงอันเป็นธรรมะ การรังสรรค์อารยธรรมอันเป็นสังฆะ บัดนี้ข้าได้เกิดเป็นมหาบุรุษ ผู้มีแก้วสารพัดนึก กำเนิดเป็นมหาบุรุษผู้ทรงธรรม กำเนิดเป็นโพธิสัตว์พันมือ พันศีรษะ กำเนิดเป็นมหาจักรพรรดิผู้มีชัยต่อพยามารทั้งปวง กำเนิดเป็นผู้เลิศด้วยลาภบารมี กำเนิดเป็นผู้อุดมด้วยเมตตาบารมี กำเนิดเป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยปัญญาบารมี บัดนี้ข้าขอตั้งจิตอธิษฐานที่จะไปเป็นมหาจักรพรรดิผู้ทรงพลานุภาพในโลกธาตุณบัดนี้เถิด พระพุทธเจ้านำกล่าวให้ทุกคนได้ตั้งสัจจาธิษฐานไปพร้อมกัน ฉันขอประกาศว่านับจากนี้การเดินทางของมหาโพธิสัตว์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เธอทั้งหลายจะได้ไปอุบัติขึ้นตามคำปวารณาของเธอ ภิกษุทั้งหลายจงออกเดินทางไปอย่างแคว้นที่ห่างไกล เดินทางไปยังทวีปที่ไม่รู้จัก ไปเพื่อประกาศการเป็นพุทธะให้กับมวลมนุษย์ เพื่อให้เขาได้พบสัจธรรมจากภายใน เพื่อรังสรรค์สังคมแห่งสันติสุขให้บังเกิดขึ้นบนแผ่นดินโลก ไปเถิดท่านทั้งหลาย วันนี้ฉันจะถือว่าเป็นวันสุดท้ายที่เรามาล่ำลาทางจิตวิญญาณกัน เพื่อจะได้ไปเจอกันอีกครั้งในอนาคต พระพุทธเจ้าพูด สิ้นเสียงของพระพุทธเจ้า เสียงร้องไห้โฮก็ดังขึ้น มาจากผู้หญิงวัยกลางคนที่นั่งอยู่ทางขวา เธอคือพระนางมาริกา มเหสีของพระเจ้าประเสนทิโกศล